ใบเฟิร์นเคลื่อนไหวแล้วนะคะ หลังจากที่มีเขาเรียกว่ากระแสว่าเลิกกับหนุ่มนายณภัทรหรือเปล่าต้องติดตามค่ะ เผือกหม้อใหญ่มาเสิร์ฟแล้วจ้า ก็ยังคงต้องจับตามองอยู่สำหรับคู่นี้นะคะ สาวใบเฟิร์นแล้วก็หนุ่มนายณภัทรนั่นเองนะคะ ที่มีข่าวคราวมาว่าเลิกกันหรือเปล่าหลังจากมีการที่แบบสาวใบเฟิร์นเขาโพสต์แบบทำนองว่ากลับมารักตัวเองแบบมีความสุขหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หลายๆคนก็แบบแอบสงสัยว่าแกมันยังไง แล้วผนวกกับที่สาวใบเฟิร์นเนี่ยนะคะเขาวันนี้เขาก็เรียกว่าหนีนักข่าวด้วยเขาไม่ได้เรียกว่าหนีเขาบอกว่าต้องไปทำงานต่อ ต้องไปทำงานต่อก็เลยยังไม่มีเวลาให้สัมภาษณ์นั่นเอง ก็เลยทำให้หลายๆคนนะคะ จับตามองความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ โดยล่าสุดเนี่ยสาวใบเฟิร์นนะคะเขาโพสต์ภาพนะคะ ผ่านอจส่วนตัวค่ะ ก็โดยแบบว่าแจกรอยเป็นภาพแจกรอยยิ้มสดใสภาพนี้เลยนะคะ สวยมากๆจริงๆนะคะ ก็ในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ คอมเมนต์ก็คือจัดเต็มการกดหัวใจถูกใจต่างๆ ก็คือ บูมอย่างนี้เลย แต่ว่าแต่ละคนที่เข้ามาคอมเมนต์ก็อารมณ์ประมาณว่า อย่าเลิกกันเลยส่งกำลังใจให้นะ เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าก็มี เอฟ ซี ที่ติดตามคู่นี้อยู่เยอะนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนเนาะเริ่มมาสู่กันเป็นแฟน ก็ต้องรอดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับสาวใบเฟิร์นแล้วก็หนุ่มนายณภัทรนั่นเองอะมามอย กดติดตามให้หน่อยสิ